เป็นงานขโมยรถยนต์ แปลแบบว่าถ้ารับจ็อบนี้ได้นะผ่านเนี่ยก็จะได้เงินประมาณนี้ประมาณนี้คุยกันแบบนี้แต่บังเอิญว่าดันไปเจอคนโกงก็คือคนชั่วตอนนั้นคุณเอ็มสุรศักดิ์มั้งคุณเอ็มสุรศักดิ์วงไทยเล่นเป็นตัวโกงนะเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีคุณอรุณภาวิไลที่เล่นเป็น รุ่นพี่ที่เป็นคนดีจะสนิทกับพระเอกนะพระเอกก็คือคุณเต๋านะนั่นแหละนะคะก็ชวนไปแต่คราวนี้ดันเกิดพลิกหักหลังนะคะไอเอ็มสุรไอตัวร้ายเนี่ยหักหลังพระเอกกับอรุณนะคะ หักหลังสองคนนี้โดยการจะฆ่าปิดปากเหมือนกับขโมยรถแล้วแบบ พระเอกก็มือใหม่ทำครั้งแรกเนาะอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่าจะจำเรื่องราวตรงนี้ไม่ค่อยได้ก็ประมาณนี้แหละแล้วคราวนี้ อรุณเนี่ยตายโดนยิงตายหรืออะไรมาแล้วแล้วเต๋าเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดสรุปแล้วเงินก็ไม่ได้นะคะแถมยังมีชนักติดหลังกลายเป็นแบบเหมือนเป็นแพะที่โดนแล้วก็ไอ้ เจ้า ตัวโกงเนี่ยก็จะฆ่าปิดปากใช่ไหมแถมเงินก็ไม่ได้รักษา หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นี่กำลังจะบอกว่านี่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้เลวแต่กำเนิดแต่มีความจำเป็นที่ทำให้ต้องเลว เนาะมีความจำเป็นที่ทำให้เขาต้องกลายเป็น ต้องไปหาเงินในทางที่ ทุจริตอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของสังคมนะจริงๆไม่ได้ชั่วแต่กำเนิดแต่สิ่งแวดล้อมทำให้เขาเป็น แบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นคนเราก็มีสอง part ด้วยกันนะคะคือชั่วแต่กำเนิดกับเพิ่งจะชั่ว <laughs> หรือเพิ่งจะชั่วเพราะว่าสิ่งแวดล้อมพาไปนะ แต่ก็ต้องแยกนะคะบางครั้งเราก็ต้องรู้จักคน ให้หลากหลายรู้จักที่จะดูคนรู้จักที่จะพิจารณาคนว่าคนนี้เขาแบบเขา ที่เขาเป็นมาอย่างเงี้ยเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าสักๆแต่จะไปด่าเขาสักๆแต่จะไปโทษเขาหรือว่าสักๆแต่ว่า พอเห็นว่าเขา มีอาชีพที่ต่ำต้อยหน่อยคุณก็จะมองเขาว่าเขาเป็นคนเลวหมดหรือบางทีก็ไม่จำเป็น ตอนนี้สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วคนที่แบบดูดีนะคะดูดี มันเหมือนมีคนมาบอกว่าดูดีดูรวยแต่ไม่เคยช่วยใครนะคะแล้วก็เห็นแก่ตัวนะคะไม่เอาใคร ก็มีเยอะในสังคมเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์คบกับคนแบบนี้ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะเขาไม่เอาใครนะ สู้คบคนธรรมดาดีกว่าค่ะ ก็ยังมีคนที่มีน้ำใจกับคุณนั่นแหละนะคะ ก็คือคนดีในสายตาของ คนเรานะเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้นะคะ เลือกที่จะเดินเส้นทางขาวเทาดำเราเลือกได้นะคะ แต่บางคนบาง energy ค่ะอาจจะไม่มีทางเลือกเหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ไม่มีทางเลือกนะคะ ไม่มีทางเลือก เอาไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้น ก็จะต้องเป็น energy ที่เป็นแบบนั้น แล้วสังคมก็ได้ตัดสินเขาไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่ เป็นหัวขโมยนะคะ เป็นคนเลวอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้นะมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงนะมันก็มาถึงเรื่องนี้ได้มายกตัวอย่างให้คุณฟังเนาะ มันก็เป็นประมาณนี้นะ คนเราไม่มีใครดี 100%แล้วก็ไม่มีใครชั่ว 100%นะคะ มันอยู่ที่ ตัวตนของเขาผ่านอะไรมามากกว่านะคะ เจออะไรมา คนเราเจอประสบการณ์อะไรที่ไม่เหมือนกันนะคะ พยายามศึกษาคนให้มาก แล้วคุณจะรู้สึกว่าจริง ๆ บางครั้งมันก็ดูเคร่งเครียดนะ การที่เราไปรู้ energy คนอื่นมากๆ บางทีมันก็ทำให้เราเครียดเหมือนกันว่าพอเรารู้มาก เรารู้ว่าคนคนนี้เข้ามาเพราะผลประโยชน์อะไรเนี่ย เราจะรู้สึกว่า โอ้เรารู้สึกไม่มีความสุขไม่แฮปปี้นะคะ หรือว่าไม่รู้สึกปลอดภัย เวลาเราจะดิวกับคนคนนี้ แต่กำลังจะบอกว่าอย่างน้อยคุณก็ได้นะ ได้การคุณดูคนออกดูคนได้เนี่ย อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้แล้วว่า วิธีหลบหลีกคนแบบนี้ ทำยังไงนะคะ อย่างน้อยมันไม่ได้ให้ energy ที่แบบเป็นพลังลบซะอย่างเดียวหรอก มันก็จะให้คุณมีการเรียนรู้ผู้คนมากขึ้น คุณฉลาดขึ้น แล้วก็ใครก็หลอกคุณได้ยากขึ้น แล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือนั่นแหละนะคะ คุณก็จะรอดพ้นปากเหยี่ยวปากกาได้ นะคะ เพราะความที่คุณดูคนออกนี่แหละนะคะ มันทำให้คุณเติบโตนะคะ อยู่ในสังคมที่โหดร้ายพวกนี้โลกบิด